สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าครับวันนี้นะครับเราก็อยู่ในแอปนะครับไทยเชสดูเอลนะครับ มาพบกับผู้เล่นนะครับทางบ้านครับผู้ที่มีเรตติ้งนะครับ1,600นะครับ01นะครับไปครับ มาสายยอดฮิตของเรานะครับ ตำแหน่งนี้ก็ขึ้นเบี้ยนะครับสกัดไว้ก่อนนะครับ มาไปครับ นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับก็ เสริมโคนขึ้นไปครับ นะครับ เปิดเบี้ยขึ้นไปอีกครับ เปิดปู3ขึ้นไปนะครับ โดนทิ่มริมนะครับ ทิ่มริมเราทิ่มเบี้ยชอช้างนะครับ ก็จะเอาเปรียบนอกในนิดหน่อยนะครับ โดนกินนะครับตำแหน่งนี้นะครับ เรากินเข้าในใส่ก่อนได้ไหม เขาก็กินเข้ามาเรากินมาเขากินโคน เรากินเม็ด ก็นิ่งๆไว้นะครับ ไปครับเอามาไปดีกว่าครับ นะครับ ถ้าเขาทิ่มเบี้ยยันขึ้นมาก็จะเป็นแท่นนะครับ ดีกว่านะครับ ก็เป็นเกม10 นาทีนะครับอ๋อโดนโยนเม็ดขึ้นมานะครับ โดนเม็ดขึ้นมาก็ กินนะครับ กินดีกว่านะครับไปครับ เขากินม้าก็ให้กินไปครับไปครับ กินหงายไปเลยนะครับ มาดูกันว่าจะเอาอะไรกินครับเอาเม็ดกินครับเอาเม็ดกินเราก็กลับนะครับ ตีหัวแล้วเข้าบ้านนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับก็ เปิดเบี้ยขึ้นไปนะครับ เสริมโคนนะครับ ตำแหน่งนี้ครับ เป็นก้ามปูไปก่อนครับ นะครับ ระเบิดเบี้ยตรงกลางไปเลยนะครับ ระเบิดเบี้ยตรงกลางขึ้นไป หรือว่าขึ้นขุนก่อนนะครับ ไปครับ ระเบิดเบี้ยตรงกลางไปครับ เอาโคนตัวขวามือนะครับมาเล่นดีกว่านะครับ ก็จังหวะแบบนี้นะครับไก่เก้าฟ้าก็จะเดินช้านิดนึงนะครับมันเป็นเพราะอย่างนี้นะครับ เอาเบี้ยกินนะครับ เอาเบี้ยกินเอาโคนกิน ก็เป็นเบี้ยดีกว่านะครับ เป็นเบี้ยขึ้นไปนะครับเขาอาจจะทำลายนะครับ ทำลายเบี้ยตัวกลางเราเอาเม็ดเสริมขึ้นไปนะครับ ไม่เม็ดเสริมก็อาจจะเป็นโคนนะครับ ดูระหว่างเม็ดกับโคนนะครับ โคนขึ้นไปนะครับ โคนขึ้นไปเขากินโคนกินเม็ดทิ่มขึ้นมา ไปครับโคนขึ้นไปครับ นะครับ โคนขึ้นไปอีกหนึ่งตัวครับ เม็ดขึ้นมาแล้วนะครับก็ปักไปเลยครับนะครับ ม้ามาจับโคนครับจับโคนก็ไม่ได้นะครับตำแหน่งนี้นะครับ เราจะปล่อยให้ไม่ได้นะครับ มาครับ นะครับ ตำแหน่งนี้เนี่ยเรา ให้ไหมครับ ไม่ให้นะครับ ตำแหน่งนี้เรือเราไม่ให้นะครับ เอาเรือตัวไหนนะครับ เอาเรือตัวไหนนะครับที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ เป็นเรือฝั่งนี้ดีกว่านะครับ มาแล้วครับ <coughs> โคนกินกินกินเขาจะอัดเม็ดไปกินกับเราหรือเปล่านะครับ ไปครับเม็ดขึ้นไปก่อนครับ ถ้ากินตัดก็คนกินเราเอาเรือตัดเรือนะครับ ถ้าเอาเรือตัดเรือก่อนเราเอาคนลุกก่อนได้ไหม กินตัดตำแหน่งนี้นะครับก็ น่าจะเป็นเบี้ยนะครับ เบี้ยแล้วเป็นเบี้ยตำแหน่งไหนดีนะครับ ต้องมาดูกันนะครับ เบี้ยตำแหน่งนี้ดีกว่านะครับ เปิดหน้าขุนนะ ต่างคนต่างเปิดนะครับ ถอยม้ากลับไปนะครับถอยม้ากลับไปก็ ขึ้นโคนไหมครับ เบี้ยเม็ดขึ้นไปครับ นะครับ เม็ดขึ้นไปต่อรองหน่อยครับ สีดำก็จะดีๆกว่าหน่อยนึงนะครับว่าเบี้ยนะครับขุนดำสามารถหลบไปอยู่ที่เบี้ยคู่นะครับ ของสีดำอยู่ฝั่งมาตำแหน่งนี้นะครับ จะทิ่มมากับเราแล้วครับก็ ทำไงจะขยายม้าได้ครับ นะครับ ตำแหน่งนี้น่าจะ ขยับขุนขึ้นไป ขยับขุนหน่อยนะครับ ขุนมาแล้วนะครับขุนมาในตำแหน่งนี้ก็ ทิ่ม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  ทิ่มไปครับ ตำแหน่งนี้ก็ ถอยนะครับ ถอยมาครับ ครับก็ เอาม้าขึ้นไปยืนนะครับ เอาเรือมาตำแหน่งนี้ก็ จะกินเรือก่อนหรือเปล่านะครับ กินไปครับ ครับตำแหน่งนี้ก็ เอาเรือนะครับ ออกคลองนะครับ เรือออกคลองแล้วก็ ขุนนะครับ ขุนหลบไปก่อนนะครับ กันนะครับป้องกันเรือของสีดำออกมานะครับ กินเข้ามาแล้วนะครับกินเข้ามาแล้วก็ ตำแหน่งนี้น่าจะเป็นโคนครับ โคนขึ้นไปครับ หรือว่าเป็นม้า นะครับถ้าเราเอาม้ากินเนี่ย เขาโคนมาไล่ ไปครับม้าดีกว่านะครับ ไปก่อนครับ เอาตัวใหญ่ขึ้นไปนะครับ ไม่ได้เอาม้านะครับไปจับนะครับ ไปจับไล่เรือนะครับ พอเรือหนีครับก็เอาม้าขึ้นมานะครับเอามาตำแหน่งนี้มาทำอะไรเอ่ยนะครับ ก็ไล่เรือนะครับ เสียงลายเข้าครับ ก็ต่อม้าไปเลยนะครับตำแหน่งนี้ แล้วต่อไปก็ เป็นของท่านนะครับ บ้านน่าจะอยู่ทองหล่อนะครับ เราใช้ชื่อว่าทองหล่อนะครับ ทองหล่อตองหนึ่งนะครับ ก็เจอกับไก่เก้าฟ้าโอ้โหโดนกินตำแหน่งนี้นะครับ เรากินลุกไปก่อนได้ไหมครับโอ้เขากินลุกเราก่อนนะครับ ก็ไปนะครับ ก็เบี้ยกินขึ้นไปนะครับ เขาจะเอาคนกินเบี้ยเราหรือเปล่า ตำแหน่งนี้ก็ อยู่ตากดนะครับ กิน2-1นะครับกิน2-1ก็โอเคนะครับพูดถึงครับเพราะเรามีม้า2ตัวนะครับ น่าจะเดินโคนขึ้นไปนะครับบังไว้ก่อนนะครับ ไปครับ คือคำนวณตัวหมากแล้วเราโดนกิน2-1ก็จริงแต่ว่า เดินมาไล่นะครับ เดินมาไล่ตำแหน่งนี้นี่ เราก็เอาเรือนะครับ จับโคนครับ โดนกินนะครับโดนกินก็โคนอยู่กับใครครับ เขาก็จะรุกเรานะครับ พอรุกเราก็ ไม่มีปัญหานะครับเรากินเบี้ยไปก่อน กินเบี้ยไปก่อนครับ โฉกเข้าไปนะครับ ก็จะสู้คงจะสงสัยนะครับว่าทำไมนะครับถึงไม่กินนะครับ ไปครับ ขยับไปให้ติดตาลุกซะงั้นนะครับ จะหลอกล่อให้เขาลุกที่ตำแหน่งขอไข่นะครับขอไข่2ลุกตำแหน่งขอไข่2นะครับก็ จะได้ขึ้นขุนไปนะครับ ม้าสีดำก็จะเสียตำแหน่งเป็น1ตานะครับตำแหน่งนี้ครับก็ กลับมานะครับ กลับมาที่ไหนดี นะครับ ลงมาดีกว่านะครับ มาโจมตีฝั่งขวามือบ้าง นะครับ ถอยม้ากลับไปนะครับ ถอยม้ากลับไปในตำแหน่งนี้ก็ ไปครับ เรือไปเลยครับ ไก่เก้าฟ้าเหลือ1 นาทีอีกแล้วนะครับ เล่นกับใครก็เป็นรองเวลานะครับตำแหน่งนี้นะครับก็ กลับมาได้กินเบี้ย ไปครับ กลับมาลุกไป1ทีครับ กินครับกินก็ไปเลยครับ เอาแม่ทัพขึ้นไปคุยนะครับ มากลับมารุกนะครับก็ ไปครับ มาจับนะครับ โคนไปครับไล่กินม้านะครับ เอ้ากินแบบนี้ก็กินครับไปครับ เบี้ยไม่ฟรีนะครับ ก็ผู้เล่นก็ยอมแพ้ไปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับแล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ